โห เจ้า ตัวเฮ่ฮะได้อะไรมากินล่ะ อุ้ย เต่าครับพี่น้องนะ ได้เต่ามากิน ก็คง ตายไปแล้วไม่ไม่ต้องไปคิดจะช่วยแล้วแมงวันตอมฮะเน่าแล้ว เขาพยายามแซะนะฮะ โอ้โห เจ้า สุนัขก็พยายามที่จะมาไล่แต่เขาไม่ได้สนใจฮะเขาไม่ได้กลัวเลย เนี่ย กลัวซะที่ไหนนะ มีหางพร้อมที่จะ ตวัดใส่ เจ้าสุนัขฮะเจ้าหมาน้อย ดูฮะ วันนี้ได้ กินเต่า เนี่ยนะอยู่ใน สวนแห่งนี้นะ หรือว่า คลองแห่งนี้ อาหารเยอะ ก็นี่แหละ บางที เต่าอาจจะ ตายด้วยโรคนะ ก็ จะตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเฮ่เนี่ยฮะเขาก็จะ จัดการฮะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่กินซากนะ มันก็จะไม่มีพวก ของเน่าเสียของ ซากสัตว์เน่าอยู่แถวนี้ นี่แหละ ก็เหมือนเทศบาลฮะนะ ช่วย ดูแลเรื่องของ ความเรียบร้อยความสะอาดนะ มันกินหมดแล้วไปแล้ว ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปดูสิว่า ซากเต่าเป็นยังไง กินหมดหรือยัง มาดูซากเต่าที่โดน เจ้าตัวเฮ่กินอยู่เมื่อกี้เนี่ยเนี่ย โอ้โหดูฮะ ดูฮะแมงวัน ตอมฮะเนี่ย เป็นซากเน่าอยู่ อ่ะก็ปล่อยให้เขากินดีกว่านะ เพราะว่ายังไงก็ เราไม่ได้ช่วยอะไรเขาก็จะช่วยในเรื่องของกำจัดเรื่องของ ซากเน่าๆเนี่ยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ